ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าประเทศไทยนั้นมีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับหรืออัญมณีของโลก ประเทศไทยเราในแต่ละปีนะครับ เรามีการส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับนั้นมีมูลค่ากว่า สามแสนล้านบาท แล้วผู้คนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องประดับเหล่านี้มีจำนวนถึง เก้าแสน กว่ารายทั้งหมดในประเทศเราเลยทีเดียว และที่สำคัญครับ คนมีสตังค์คนมีเศรษฐกิจดีย่อมคิดที่จะมีอัญมณีสิ่งมีค่าอยู่ในครอบครอง เมืองกาญนั้นในอดีตถือว่ามีพลอยที่ดีที่สุดที่มีคุณภาพถือว่าระดับโลก แล้วก็แน่นอนจันทบุรีครับ เรามีทับทิม จันทบุรีนั้นหลังจากที่ทับทิมได้พัฒนาไปเรื่อยๆ แต่วัสดุวัตถุดิบนั้นก็ล่อยหลอลงไปเรื่อย แน่นอนวันนี้ถ้าเรามาพูดกันข้างบ้านเรานั้นมีวัสดุวัตถุดิบมากมาย และเรามีสถาบันที่ถือว่าพัฒนาอัญมณีเครื่องประดับแห่งชาติที่จะส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันอัญมณีนี้ได้ครับ แล้วนั่นก็เองก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาอัญมณีของโลกไปเลยทีเดียว โลกเรานั้นสนใจเมืองไทยเพราะศิลปะและความสามารถของทักษะในการตัดในการเจียในการใส่นะครับประกอบ วันนี้เรามีห้องแลบถือว่าดีที่สุดหนึ่งในสี่ของโลก รวมทั้งแหล่งการผลิตที่เรียกว่านิคมอัญมณีครับ นิคมอัญมณีนั้นมีโรงงานอยู่จำนวนมากเลยทีเดียว เป็นโรงงานระดับโลก โรงงานที่เข้ามาใช้ทำสินค้าทางด้านอัญมณีได้ครับ ประเทศไทยนั้นเราต้องมามองเห็นแล้วก็มองถึงในตลาดอาเซียนนะครับ เศรษฐกิจอาเซียนกำลังขยายตัวแล้วก็ดีขึ้น การที่เศรษฐกิจดีขึ้นนั้น คนก็ย่อมคิดถึงความสวยความงาม ขนาดตลาดของอาเซียนนั้นมีถึง สี่พัน ล้านเหรียญเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะมาลงทุน มาทำการค้าขายสร้างเมืองสร้างฐานของการค้าการผลิตอัญมณีโลกได้อย่างถาวรในประเทศไทยแล้วก็ธุรกิจเรื่องเครื่องประดับและอัญมณีนั้นถือว่าเป็นธุรกิจที่เราควรจะใช้ความได้เปรียบในภูมิภาคนี้ผมเชื่ออย่างเหลือเกินนะครับว่าถ้าเรามองเป็นเรามองได้ไกลแล้วมองอย่างถูกต้องนั้นธุรกิจนี้ถือว่าเป็นดาวดวงเด่นในอนาคตของธุรกิจไทยเลยทีเดียวครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ